ยมากไถ่รูปให้หน่อยสิแต่งตัวแบบนี้ไม่แก้ผ้าเลยล่ะหนูว่าไงนะคะป้าป้าป่าเราแค่ถามดูบางอย่างถ้าไม่พูดก็ไม่มีใครว่าป้าโอ้ยเอาเถิดจ้าคุณเขามองมาคงคิดว่าหนูขายเล่นแต่งตัวว่าแบบให้ดูฟรีดูง่ายอยากจะอ่อยผู้ชายซะจนดูไร้ค่าป้ารู้ ความคิดแบบเนี้ยแหละที่ทำให้ผู้หญิงดูไรค่ะผู้หญิงต้องเรียบร้อยผู้หญิงต้องมีชิตนะจึงจะดูมีค่าอ,อย่าจะอาจเจียนคุณค่าของผู้หญิงอยู่ที่ความมั่นใจอยากจะใส่อะไรก็ควรได้ใส่ไม่ใช่หรอกอมีความสุขกับตัวเองไม่ได้ทำเพื่อเพจทอมองเป็นแฟชั่นเนาะอย่าไปคิดต่ำตมนี่แกกิริยาสอดถึงสก,กุล ปรดยทําทำตัวแบบสผุนต้อยใส่ผ้าถุงนุ่งยาวถึงตาตุ่มกต่ปากพลอยไม่หยุดก็ไม่ช่วยเอไอได้เด็กสมัย,มยนี้อาจืดป่วยมากก็หุบป,ปากมาริยาทรู้จักไหม